เบส รักวนีได้รับกำลังใจก้อนโตจากสาวคนนี้ หลังเกิดดรามามรสุมความรัก ประกาศยุติความสัมพันธ์คนคุยกับหนุ่มแพทริกปวริศเป็นที่เรียบร้อย แฟนคลับแห่ให้กำลังใจยูทูบเบอร์นักแสดงสาว เบส รักษวนีคำสิงห์อย่างล้นหลาม หลังจากที่เจ้าตัวออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์คนคุยกับยูทูบเบอร์หนุ่ม แพทริก ปรวิทย์หรือแพทริก The One You Know เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผ่านรายการแฉ จากที่ก่อนหน้านี้เกิดความคลุมเครือในความสัมพันธ์ เมื่อฝ่ายเบสได้กด unfollow แพทริก พร้อมลบภาพคู่และคลิปที่ทำร่วมกันจนเกลี้ยงโซเชียล ทำให้แฟนคลับใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคู่นี้ เบสชี้แจงดราม่าผ่านรายการแฉ โดยเบส รักวนีได้ออกมาชี้แจงดราม่าเรื่องหัวใจผ่านรายการแฉ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาซึ่งเจ้าตัวนั้นได้เผยสาเหตุ unfollow ลบภาพคู่ และเหตุผลที่ไม่ขอเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์กับหนุ่มแพทริกว่ามีเหตุผลบางอย่างที่เราไม่ไปต่อ เป็นเหตุผลของหนูกับพี่เขา ส่วนเรื่อง unfollow เป็นคน unfollow เอง ที่ unfollow เพราะมีเหตุผลส่วนตัว ตอนนี้จบกันไม่ดีแต่ในอนาคตอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้ มันมีคำพูดบางอย่างที่เคลียร์กันแล้วรู้สึกกระทบจิตใจ เราคาดหวังว่าเขาดีมากๆ เหมือนที่ทุกคนเชียร์แต่พอบางอย่างมันเข้ามามันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนบอก เราก็ผิดหวังเลย unfollow ไป แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะกลับไป follow และไม่กลับไปคุยแล้ว เพราะเราตัดสินใจแล้วจริงๆ ขอโทษที่รอบนี้คิดทบทวนไม่ดี ถ้ารอบหน้ามีความรักจะเงียบๆ จะคิดให้รอบคอบมากขึ้น อีกทั้งยังบอกว่าอย่าไปด่าพี่เขาให้มาลงที่เบส ยืนยันไม่ unblock เราหาผู้ชายใหม่ดีกว่า ถ้าหาไม่ได้หนูก็โสด จันจิโผล่แชร์สตอรี่ให้กำลังใจ เบส รักวานี หลังจากที่เบส รักวานีได้ออกมาเปิดใจก็มีแฟนคลับแห่เข้ามาให้กำลังใจทั้งเบสและแพทริก อย่างล้นหลามรอเคยที่ทั้งคู่จะกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอีกครั้งในอนาคต อีกทั้งล่าสุดสาวจันจิ จันจิราสาวคนดังที่เป็นหวานใจของหนุ่ม มาริโอเมาเรอร์ก็ได้แชร์สตอรี่ พร้อมแท็กอินสตาแกรมส่วนตัวของเบส โดยสตอรี่นี้มีข้อความที่ให้กำลังแก่เบสว่า เหนื่อยใช่ไหม แต่เดี๋ยวก็ผ่านไปแล้วนะ สู้ๆนะคนเก่ง ส่วนทางเบส ก็ได้แชร์ข้อความนี้ลง ไอ จี Story ส่วนตัว พร้อมกับอีโมจิรูปหัวใจและรูปยกมือไหว้ นั่นเอง